ค่ะ นะคะ ใครอยากมีแบบนี้ต้องตั้งใจฟังสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เฟิร์สขอแนะนำประวัตินะคะของ guest speaker ของเฟิร์สอย่างเป็นทางการนะคะ ท่านจบการศึกษาปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งทางด้านวิทยุโทรทัศน์แล้วก็ปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ อดีตผู้บริหารระดับสูงบริษัทสามารถมัลติมีเดีย แล้วก็เป็นบริษัทมีเดียระดับแนวหน้าของเมืองไทยเลยนะคะ แต่ว่าจากประสบการณ์ชีวิตของท่านเลยนะ เป็นพนักงานประจำเกือบ ยี่สิบ ปีใน หก บริษัททุกคน ขนาดไหน ยี่สิบ ปีใน หก บริษัทท่านพบว่าเออมันยังไม่ตอบโจทย์ชีวิตนะคะ แล้วก็ถ้าเราเนี่ยทุ่มเทลงไปเนี่ยสุดท้ายแล้วนะวันสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ของเราจริงๆนะคะ ตัวท่านเองค่ะ เริ่มต้นธุรกิจนูสกินจากความประทับใจในผลิตภัณฑ์สินค้านวัตกรรมระดับโลกค่ะ แล้วก็มองเห็นโอกาสนะคะ ที่เรียกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจแบบไม่ต้องลงทุนไม่มีความเสี่ยงนะคะ มีระบบนะคะ สอนงานแบบมืออาชีพ ตัดสินใจง่ายมากนะคะ ที่ท่านจะตัดสินใจเข้ามาจอยและปัจจุบันค่ะท่านนะคะสามารถประสบความสำเร็จแม้ว่าตัวท่านเองนะไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้มาก่อนเลยสักที่นะคะ แล้วก็นูสกินเนี่ยคือธุรกิจแรกนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจเดียวของท่านนะคะ ปัจจุบันค่ะท่านคือนักธุรกิจที่ดำรงตำแหน่ง Presidential Director หนึ่ง ปี สมาชิกทำเนียบมากกว่า สิบ ล้านบาทนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ท่านได้เป็นนักธุรกิจดีเด่นจากสมาคม ที ดี เอส เอ ในปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ กดเลขนะคะ ห้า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  ค่ะรัวๆค่ะ ต้อนรับนะคะพี่น้องหนูนะคะ อารีจงเกษมสุขค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนู
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเฟิร์สนะคะ แล้วก็สวัสดีเหล่า New Influencer นะคะ ทุกท่านเลย คืออันนี้เนี่ยเห็นเปิดกล้องมาเนี่ยนะคะ เห็นโฉมหน้าแล้วทุกคนเป็น New Influencer ได้อย่างแน่นอน กด แปดแปดแปด กลับคืนกลับไปให้สุดยอด เอ็ม ซี ที่สดใสและทรงพลังมากๆนะคะ เอ็ม ซี First ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ หนูขออนุญาต share screen เลยนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยว เอ๊ะ เห็น เอ่อ โอเค เห็นหน้าจอกันแล้วนะคะ โอเค ก็ข้ามประวัติไปเลย เพราะว่าคุณเฟิร์สแนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ย หนูต้องขอขอบคุณนะคะ โค้ช แล้วก็เป็นแบบอย่างนะคะ ความสำเร็จในทุกมิตินะคะ ที่หนูกับคุณกระแตนะคะ เดินตามนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านช่วยกด สองสี่สอง แทนเสียงปรบมือนะคะ ให้กับคุณตริน คุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์เลยค่ะ แล้วก็กด แปดแปดแปด ให้กับรหัสคู่ของหนูนะคะ คุณกระแตนะคะ จงกลนีนิสิตสุขเจริญค่ะ ก็ต้องบอกว่าไม่ไม่แน่ใจเนาะว่าเพื่อนๆที่อยู่ในอยู่ในซูมวันนี้เนี่ย ทุกท่านรู้จักคำว่า อินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าหนูจะบอกว่าทุกคนสามารถเป็น new influencer ได้ อันนี้คือเขาบอกเป็น อินฟลูเอนเซอร์ ใช่ไหม แต่หนูจะย้ำว่าเป็น new influencer ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์การตลาดออนไลน์ยุคใหม่เนี่ยใครๆก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ค่ะ แล้วก็การตลาดแบบที่ใช้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยคือจะเติบโตอย่างต่อคือจริงๆเติบโตมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วในปีนี้เนี่ยปีนี้เป็นต้นไปก็ยังจะเติบโตอย่างต่อเนื่องแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะบอกว่าถ้าใครยังไม่รู้จักนะ หนูมีคำจำกัดความของคำว่าอินฟลูเอนเซอร์ให้แบบนี้ละกัน และทุกคนสามารถทำได้เพราะเราเนี่ยคือเป็นคนคือเราหนูเชื่อว่าเราน่าจะเป็นคนที่ พูดอะไรแล้วมีบางคนเชื่อเราอะหรือว่าเราใช้อะไรแล้วมีคนอยากใช้ตามเราอะค่ะเนี่ยแหละอินฟลูเอนเซอร์ก็คือการที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดและการตัดสินใจของคนรอบตัวเรานะคะ กลุ่มใดก็ได้นะคะ การการทำการตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็คือการที่จะทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขารับรู้สนใจติดตาม แล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่น คือมากกว่าที่แบรนด์เขาจะสื่อสารทางเดียวอะค่ะ ซึ่งที่หนูบอกว่าพวกเราทุกคนสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้เนี่ย อันนี้ให้ดูจากประเภทของอินฟลูเอนเซอร์ก่อนนะคะ เขามีตั้งแต่ nano micro macro mega influencer นะคะ สิ่งที่ทุกคนเป็นได้และตัวหนูเองก็เป็นเหมือนกันก็คือ nano influencer ค่ะ การที่เรามีผู้ติดตามนะคะ ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น คน ซึ่งจริงๆ หนูเชื่อว่าหลายท่านน่ะในโซเชียลมีเดียโอ้โหคุณมีเพื่อนมากกว่า หนึ่งพัน คนแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเป็น nano influencer ได้แน่ๆนะคะ ก็แล้วแล้วจริงๆต้องบอกว่า nano influencer เนี่ยคือมันก็ impact มากๆด้วย เพราะว่า คือคนจะรู้สึกว่าแบบเป็นคนจริงๆนะแล้วมีวิธีการสื่อสารที่มันสามารถสัมผัสได้อะถึงความจริงใจแล้วก็การเข้าถึงง่าย ซึ่งอันนี้แหละมันจะเป็นการเชื่อมโยงแบบกับคนอื่นๆรอบตัวไม่ว่าจะเป็นจริงๆไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบในออนไลน์อย่างเดียวนะ คนนิยมใช้ nano influencer มากขึ้นเพราะเขารู้สึกว่าเหมือนอารมณ์แบบอารมณ์เหมือนเพื่อนนะคะนะคะซึ่งเนี่ยพวกเราทุกคนเป็นได้อย่างแน่นอนนะคะแต่วันนี้ที่จะมาพูดเนี่ยหนูจะพูดเฉพาะเจาะจงลงไปว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยทั่วๆไปเนี่ยนะคะกับการเป็น new influencer เนี่ยมันต่างกันยังไงและจริงๆหนูบอกได้เลยว่า หนูเองเนี่ยก็เลือกที่จะเป็น new influencer แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราอยากได้อะไรที่มันยั่งยืนไม่ฉาบฉวยนะคะและรายที่สำคัญคือรายได้มันต้องตอบโจทย์และมันมั่นคงในระยะยาวซึ่งเดี๋ยวจะมีวิทยากรอีกสองท่านที่จะมาตอกย้ำว่าสิ่งที่ทำให้ความเป็น new influencer มันแตกต่างจาก new influencer ทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยมันต้องมีสามเรื่องนี้แต่วันนี้หนูรับผิดชอบที่จะมาพูดในเรื่องของสินค้า คุณจะทำการตลาดคุณจะไปคือเป็นตัวกลางอ่ะของการที่จะไปแบ่งปันเรื่องของสินค้าเนี่ยคุณต้องทำกับสินค้าที่มันดีที่สุดอ่ะดีที่สุดในโลกอะค่ะซึ่งนูสกินเองเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นบริษัทวิทยาศาสตร์อะค่ะเราเน้นในเรื่องของการวิจัยพัฒนาและเน้นความเป็นนวัตกรรมคำว่านวัตกรรมคือสิ่งที่คนอื่นยังทำไม่ได้นะคะและยังไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้แบบนั้นแหละที่เราเรียกว่านวัตกรรมนะคะเพราะเราเองก็มีศูนย์วิจัยอยู่สองซีกโลกเลยก็เรียกได้ว่าวิจัยพัฒนากันอยู่ตลอดเวลานะคะอย่างอันเนี้ยไม่พูดไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่นูสกินเองอ่ะคิดค้นได้แล้วคือเรื่องยีนเนี่ยที่เป็นต้นเหตุของความเสื่อมชราของร่างกายเราแล้วมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดเนี่ยเรื่องนี้ใครๆก็รู้ค่ะ แต่แค่คนอื่นที่เขารู้เนี่ยเขายังอยู่ในระหว่างดำเนินการอยู่เลยยังไม่สามารถทำได้แต่นูสกินทำได้แล้วคือการย้อนวัยที่ต้นเหตุนะคะกลับไปย้อนการทำงานของกลุ่มยีนที่ควบ ที่ควบคุมในเรื่องของความอ่อนเยาว์และสามารถ reset ได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือมันเจ๋งมากๆเลยนะคะและเราก็จดสิทธิบัตรในชื่อว่า ageLOC ซึ่งเราคิดค้นเทคโนโลยี ageLOC นี้ได้เป็นสิบปีแล้วนะและเห็นไหมภาพด้านล่างขวามือเนี่ยก็คือสินค้าที่เป็นกลุ่ม ageLOC อะค่ะมีทั้งเรื่องมีทั้งเรื่องของภายในนะคืออาหารเสริมกับเรื่องของภายนอกคือเรื่องของกลุ่ม ครีมบำรุงผิวแล้วก็ Beauty Gadget นี่คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้ชื่อว่า ageLOC ขึ้นต้นเพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เอาเป็นว่าคุณสามารถย้อนวัยที่ต้นเหตุได้จริงๆนะคะยังไงอะกดเลขเก้าสองเก้าสองนะคะให้เทคโนโลยี ageLOC หน่อยเร็วนะคะและก็เนี่ยคือกลุ่มสินค้าที่นูสกินทำนะคะเราโฟกัสสินค้าอยู่ห้ากลุ่มนะคะกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มอุปกรณ์ความงามหรือ Beauty Gadget นะคะกลุ่มที่สองคือเรื่องของสกินแคร์ครีมบำรุงผิวนะคะทุกคนต้องทาครีมอยู่แล้วเนาะอ่ะใครไม่ทาครีมเนี่ยก็ยังไงอาจจะแบบรักสุขภาพหรือมีปัญหาสุขภาพก็ต้องมีกลุ่มนี้เลยคือกลุ่มเรื่องของอาหารเสริมนะคะแล้วก็คนที่ไม่พอใจรูปร่างเนี่ยหนูก็มั่นใจว่ามีเยอะเยอะแน่นอนก็เป็นเรื่องของตลาดดูแลรูปร่างนะคะและกลุ่มสุดท้ายต้องบอกว่าไม่เอาสุขภาพไม่เอาสวยงามแต่เราต้องดื่มน้ำค่ะต้องดื่มน้ำทุกบ้านนะคะก็มีเรื่องของเครื่องกรองน้ำด้วยนะคะนี่คือสินค้าห้ากลุ่มหลักที่นูสกินทำนะคะมาที่ตัวแรกก่อนเลยต้องบอกว่าตัวนี้เป็น Beauty Gadget ตัวแรกของนูสกินอ่าแต่โฉมเนี้ยไม่ใช่โฉมแรกแล้วมาเป็นเวอร์ชันที่สี่แล้วนะคะเห็นไหมว่าเขาพัฒนา อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะไม่ได้แบบออกมาตัวเดียวแล้วใช้มันตลอดกาลนะคะตัวนี้เป็นต้องบอกว่าหนูรักมากๆเพราะว่าจากก่อนหน้านี้ที่หนูเองเคยเสียตังค์กับการซื้อคอร์สไปเข้าสปานวดหน้ามาร์กหน้าที่สปาอย่างเงี้ยเนาะ มาเจอเครื่องนี้เนี่ยนะคะ ไม่เคยต้องเสียตังค์ไปซื้อคอร์สที่สปาอีกเลย เครื่องเดียวสามารถเหมือนเรายกสปามาไว้ที่บ้านใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะจดเท้านะคะ เพราะเขามีสี่มีสี่หัว มีห้าฟังก์ชันการใช้งานนะคะ คือบอกได้เลยว่ารักมากๆ และทุกวันนี้ใช้มาสิบกว่าปีแล้วยังใช้อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งอยู่เลยนะคะ และเนี่ยคือผลลัพธ์นะ ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าหนูทั้งนั้นเลยนะ เป็นลูกค้าเป็นทีมงานนะคะ ที่เห็นผลลัพธ์จากการใช้เครื่อง Galvanic Spa ไม่ว่าจะเป็นหน้าสิว ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยเนี่ยนะความหย่อนคล้อย ความเรียบเนียนทุกอย่างแก้ได้หมด รูปด้านขวามือเนี่ยนะคะ เป็นการใช้แค่ครั้งเดียวอ่ะ คุณเห็นเปล่าว่าความแตกต่างชัดเจนมากๆนะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ผู้ชายก็อยากให้แบบหน้าดูตัวเองดูดีเนาะ ส่วนรูปตรงกลางที่เป็นมือเนี่ย คือเป็นมือของคุณพ่อหนูเองที่หนูใช้แบบหนึ่งครั้งข้างเดียวกับมือข้างเดียวนะ ใครทายถูกบ้างว่ามือข้างไหนนะคะ ที่ใช้ Galvanic Spa นะคะ มือเนี่ยดึงไม่ได้นะคะ ยังไงเนี่ยคือบางทีหน้าตึงเนี่ยแต่มือเหี่ยวมันก็ดูออกนะว่าเป็นว่าว่าว่าเราแบบมีอายุแล้วนะคะ คือเนี่ยคือผลลัพธ์ที่สุดยอดมากๆของเครื่อง Galvanic Spa นะคะอ่ะนี่คือ Beauty Gadget เครื่องแรกใครว่าว้าวบ้างว้าวเนี่ยพิมพ์ว้าวกันเข้ามาหน่อยเลยนะคะ เนี่ยคุณเป็น new influencer กับสินค้าแบบเนี้ยคุณว่าเจ๋งไหมนะคะ อย่างน้อยเราใช้เนี่ยหน้าเราย้อนวัยแน่นอนนะคะ แล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่ง Beauty Gadget ที่ต้องบอกเลยก็คือเรื่องของ Lumi Spa เพราะยังไงทุกคนต้องล้างหน้าค่ะ แต่การล้างหน้าเนี่ยด้วยของเราหนูหนูต้องบอกเครื่องนี้หนูเรียกว่าเครื่องทำความสะอาดผิวหน้าอัจฉริยะนะคะ เพราะอัจฉริยะจริงๆ แค่หนึ่งขั้นตอนสองนาทีนะคะ เจ็ดคุณประโยชน์ที่ไม่ใช่แค่ทำให้หน้าสะอาดแทนการล้างหน้าด้วยมือ ที่คุณไม่สามารถล้างลงไปถึงในระดับรูขุมขนนะคะ แต่เครื่องนี้ยังช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวด้วย และเจ๋งมากๆ คือมันสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเวล่าที่ทำให้เราสามารถออกแบบการใช้งานในแต่ละบุคคลได้ คือบ้านหนึ่งมีอยู่กันหลายๆคนเนี่ย คุณสามารถออกแบบการใช้งานผ่านแอปเวล่าได้เลยนะ นี่คือความสุดยอดมากๆ และคุณดูผลลัพธ์สิ ของคนที่ใช้เครื่อง Lumi Spa ของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นสิว คือหน้าเอาเป็นว่าหน้าฉ่ำ glow ขึ้นแน่นอน รูขุมขนกระชับขึ้น สิวเซียนเนี่ยหายไป สิวอุดตันหายไป หรือแม้กระทั่งรอยสิวก็ยังหายไปเลยนะคะ แล้วแบบนะ มันก็เป็นการกระตุ้นคอลลาเจน เพราะฉะนั้นยิ่งใช้ผิวคุณยิ่งอิ่ม ฟู เด้ง glow นะคะ ใครอยากมีผิวฉ่ำโฟเอ่อพิมพ์เอ่อพูดผิดพูดถูกเลยผิวฉ่ำฟู อิ่มน้ำ เด้ง glow นะคะ พิมพ์หนึ่ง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 เข้ามาให้กับ Lumi Spa หน่อยเร็วนะคะอ่ะอีกหนึ่งเครื่องที่ต้องบอกว่าเป็น Beauty Gadget น้องใหม่ล่าสุด แต่ออกมาตั้งแต่แบบปีก่อนหน้าแล้วนะ ต้องบอกว่าตัวนี้หนูก็รักมากๆ แต่กี้ที่บอกไปเนี่ยตัว Galvanic Spa เราเป็นแบบ weekly use คือใช้ประจำสัปดาห์เนาะ ส่วน Lumi Spa เนี่ยเราใช้ทุกวันเพราะเราต้องล้างหน้าทุกวันอย่างน้อย อย่างน้อยเนี่ยก็ใช้วันละหนึ่งครั้งนะคะ กับอีกหนึ่งเครื่องของเราคือ Age Lock Boost เครื่องนี้ก็เป็น daily use คือใช้ทุกวันค่ะ แค่สองนาทีเท่านั้น คือถ้าคุณอยากผิวดีผิวเด้งผิว ผิวฉ่ำผิว glow เนี่ยคุณห้ามขี้เกียจนะใช้น้อยกว่านี้ไม่ได้ ageLOC Boost ใช้แค่สองนาทีสามารถ boost ผิวของคุณเนี่ยให้แบบชุ่มชื้นขึ้นนะคะผิวเด้งฟูขึ้นนะคะผิวมีสุขภาพดีขึ้นและที่สำคัญที่หนู love มากๆเลยคือช่วยลดจุดด่างดำได้ด้วยนะคะคือเดี๋ยวหนูจะมีตัวอย่างผลลัพธ์เยอะแยะมากมายรวมถึงของตัวหนูเองด้วยแต่เอาเป็นว่า Beauty Gadget ของเราที่ตะกี้หนูพูดไปเนี่ยได้รับรางวัลการันตีระดับโลกมาแล้วทุกตัวนะคะและเราเองเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกมาห้าปีซ้อนแล้วนะคะอันนี้รางวัลนี้เราไม่ได้แบบเราไม่ได้พูดเองคือแต่มีเขาเรียกว่าองค์กรระดับโลกให้เรามานะคะอ่ะให้ดูตัวอย่างของการใช้ ageLOC Boost เลยซึ่งแบบก็หนูเอาแอบเอารูปของผู้นำหลายๆท่านนะมาโชว์นะคือแบบบางท่านคือใช้ครั้งเดียวบางท่านบางท่านใช้แบบหนึ่งเดือนณรูปตรงกลางเนี่ยคือรูปหนูเองนะคะตรงกลางข้างบนนะคะนี่คือผลลัพธ์ที่ว้าวมากๆแล้วตัวเองคือทุกวันนี้หลงรักมากไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวเลยนะคะนี่คือความสุดยอดของ ageLOC Boost อ่านี่คือสาม Beauty Gadget แต่จริงๆเรามีเรามีมากกว่านี้นะแต่หนูมีเวลาน้อยหนูก็เลยยกมาแค่แบบตัวอย่างไฮไลท์เนาะนะนี่คือความสุดยอดของ ageLOC Boost เลยเราไปต่อนะคะที่ Insight นะคะที่พูดมาทั้งหมดสามตัวนั้นคือเทคโนโลยี ageLOC ทั้งหมดอ่าแต่นี่คือ ageLOC จากภายในค่ะคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Y-Span ที่หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแบบทำไมหนูดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริงหนูบอกเลยนะว่าหนูเน้นจากภายในเป็นหลักนะคะเน้นจากภายในเป็นหลักและนี่คือความสุดยอดอาหารเสริมที่ลงลึกถึงระดับยีนนะคะร่างกายคนเราอ่ะมันเสื่อมลงทุกวันตามวัยตามการใช้ชีวิตของเราแต่ Y-Span เนี่ยมันเป็นตัวที่ไปทำให้ระบบการซ่อมแซมร่างกายของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีเหมือนตอนเราอายุน้อยๆซึ่งครอบคลุมอวัยวะส่วนไหนบ้างคุณดูรูปขวาเลยคือคือทั้งหมดนี้นั่นแปลว่าคือแทบจะทุกส่วนของร่างกายอะถ้าคุณเองไม่อยากให้ร่างกายมันเสื่อมไปก่อนวัยอันควรนะคะคุณน่ะต้องทานเลย Y-Span นะคะส่งเสริมสุขภาพทุกเรื่องจากภายในนะคะแล้วถ้าภายในคุณดีผลลัพธ์เนี่ยมันก็ส่งส่งออกมาถึงภายนอกด้วยนี่คือตัวอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคือต้องบอกก่อนว่าไม่ต้องเป็นโรคอะไรก็ทานได้เพราะว่าอาการทานอาหารเสริมมันคือการดูแลตัวเองในเชิงป้องกันแต่หลายๆโรคเนี่ยที่เขาต้องทุกข์ทรมานหรือแม้กระทั่งการรักษาแบบในแบบปัจจุบันก็รักษาไม่ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูมาตอยด์เป็นโรคเกาต์เป็นเบาหวานเป็นเอ่อ เอส แอล อี คือคุณรู้ไหมว่าโรคพวกนี้คือมันเกิดจากความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายอะค่ะแล้วก็กระบวนการการรักษามันก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะหายแต่ว่าการทาน Y-Span เข้าไปมันทำให้เขาแบบ คือสุขภาพดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะแล้วก็หรือถ้าเกิดคุณไม่เอาสุขภาพเลยคุณอยากสวยงามอยากอ่อนเยาว์อยากดูดูดีดูเด็กคุณดูรูปขวามือด้านบนนะคะอันนี้เนี่ยเป็นผู้นำจากสิงคโปร์ที่เป็นผลลัพธ์ยืนยันว่าการทาน Y-Span เนี่ยทำให้ท่านดูสาวขึ้นสวยขึ้นเด็กลงนะคะก็กดเจ็ดเจ็ดเจ็ดให้กับ Y-Span หน่อยแล้วนะคะนี่คือหนึ่งสุดยอดอาหารเสริมที่หนูเองไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวนะคะและหลังจากนั้นเจ็ดปีคุณคิดดูสิคือหมายถึงว่าเจ็ดปีนี่ไม่ได้ว่าไม่ได้ทำอะไรแต่เจ็ดปีเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ของเราใช้เวลาในการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ชื่อชื่อขึ้นต้นว่า ageLOC ตัวล่าสุดนั่นคือ ageLOC Reset เพราะอะไรเพราะเขาตระหนักแล้วว่าคนบนโลกนี้นะคะที่เสียชีวิตเยอะที่สุดสองอันดับแรกของโลกคือโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองค่ะมาจากการใช้ชีวิตพฤติกรรมอาหารการกินและความเครียดเลยนะคะและมันเป็นภัยเงียบเพราะว่าเราไม่รู้ตัวก่อนอะเวลาที่เราจะเป็นโรคนี้ค่ะหลอดเลือดอุดตันหลอดหลอดเลือดตีบแตกตันน่ะนะคะจนคดคิดค้นได้แล้วเนี่ยโดยหาสารอาหารนะคะที่มันมีค่าแอนโทไซยานินสูงๆซึ่งคุณรู้ไหมว่าอาหารเหล่านี้ต่อให้เป็นคนทางฝั่งตะวันตกที่เขามีอยู่แล้วอะไม่ว่าจะเป็น black rice black currant bilberry เนี่ยคือเขาหาทานได้ง่ายกว่าเราแต่เขาก็ไม่สามารถทานได้ในปริมาณที่ร่างร่างกายต้องการนะคะเพราะฉะนั้นคนไทยไม่ต้องพูดถึงนะคะเราต้องการค่ะแต่เราหาทานได้ยากเพราะมันราคาสูงนะคะและมันไม่ไม่ได้แค่ช่วยในเรื่องของการจัดการสารอาหารในหลอดเลือดเท่านั้นแต่มันยังช่วยส่งเสริมสุขภาพด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นตับเป็นหัวใจเป็นกระบวนการการเผาผลาญนะคะแล้วก็การอะไรการกระบวนการการทำงานของลำไส้ด้วยนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าอันนี้คือสุดยอดมากๆนะคะไม่ทานไม่ได้คุณดูผลลัพธ์ปังมากนะคะแล้วก็ในนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่แบบเป็นของลูกค้าหนูเองคนที่ทานเนี่ยคือคอเลสเตอรอลลดลงไตรกลีเซอไรด์ลดลง แอล ดี แอล ลดลงคือนี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์และนูสกินเน้นย้ำในเรื่องนี้มากๆนะคะเพราะฉะนั้นตัวเราต้องเริ่มทานค่ะและถ้าเราทานดีแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถไปแบ่งปันให้กับคนรอบข้างที่เขาอะนะกำลังมีปัญหาสุขภาพหรืออยากดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะคะอีกตัวหนึ่งที่หนูมั่นใจว่าหลายๆคนในห้องนี้รวมถึงตัวหนูเองเห็นแบบนี้เนี่ยก็ไม่พอใจในรูปร่างของตัวเองนะคะและนี่คือ กลุ่มรูผลิตภัณฑ์กลุ่มดูแลรูปร่างที่ลงลึกถึงระดับยีนนะคะคือ ageLOC ที อาร์ ไนน์ตี้ ที่ เก้าสิบ วันสามารถเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่นะไม่พูดมากค่ะให้ดูผลลัพธ์เลยละกันนะคะคือไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะคุณก็สามารถมีรูปร่างใหม่นะในร่างคือในคนเดิมอ่ะคุณคนเดิมแต่คุณมีร่างใหม่ได้นะคะนี่คือความสุดยอดมากๆของ ageLOC ที อาร์ ไนน์ตี้ นะคะกด เก้าเก้าเก้า ให้ ageLOC ที อาร์ ไนน์ตี้ เลยนะคะและสุดท้ายนะคะทุกบ้านต้องทานนะคะต้องดื่มน้ำใช่ไหม Ecosphere เนี่ยคือเครื่องกรองน้ำที่ก็อยากจะเรียกว่าเป็นเครื่องกรองน้ำอัจฉริยะอีกอยู่ดีนะคะ คือนูสกินทำมาแล้วเนี่ยยังไงเขาต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน หนึ่งในนั้นคือการกรองเชื้อโรคได้มากที่สุด ในขณะเดียวกันยังคงคุณค่าแร่ธาตุครบถ้วนนะคะ แล้วก็ติดตั้งง่าย คืออย่างผู้หญิงอย่างหนูเนี่ยค่ะ ตัวเล็กๆแบบนี้สามารถติดตั้งเครื่องนี้เองได้เปลี่ยนไส้กรองเองได้นะคะ คือมันสะดวกง่ายนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ นี่คือความสุดยอดนะของสินค้าอีกตัวหนึ่งของ Nu Skin เลยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสินค้าทุกตัวของเราอะค่ะ เรียกได้ว่าก็มีอินฟลูเอนเซอร์ดังๆนะคะ ในระดับประเทศในระดับโลกนะคะ ที่เขาก็มาแบบนะรีวิวสินค้าให้กับเรา คือหลายๆคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับรีวิวสินค้าในประเภทเดียวกันกับยี่ห้ออื่นๆเลยอะค่ะ ซึ่งนี่คือก็เป็นการการันตีนะคะ ว่าเขาต้องใช้ชื่อเสียงของเขาในการมารีวิวสินค้าของเรา แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยนะคะ หนูอยากจะบอกว่าตัวเราเองนั่นแหละนะคะ ถ้าตัวเราเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย เราสามารถรีวิวสินค้าของเราเองได้อย่างแบบนะ เต็มปากเต็มคำและผลลัพธ์ใครก็ไม่เท่ากับผลลัพธ์ของตัวเราเองนะคะ ตัวหนูเองเรียกได้ว่าก็เป็นแบบ ผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็น New Influencer ไม่ว่าจะในทางออนไลน์หรือในทางออฟไลน์นะคะ ก็เรียกได้ว่าใช้ตัวเองครบทุกอย่างในสินค้าทุกตัวที่ Nu Skin มีเลย และมันไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ของการที่มีสุขภาพดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้นเท่านั้นนะคะอ่ะให้ดูเนี่ยคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันคือคุ้มค่าและ Amazing มากๆ อายุเยอะขึ้นแต่แต่หน้าตาดูเด็กลงนะคะ แล้วก็ร่างกายก็แข็งแรงกว่าคนในวัยเดียวกัน มีรูปร่างใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าตอนเราอายุน้อยๆอีก ซึ่งตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง กำลังจะเข้า ห้าสิบสาม แล้วอะแต่บอกได้เลยว่ารูปร่างดีกว่าตอนอายุ ยี่สิบห้า ค่ะนะ ถ้าใครเห็นว่าคือนี่คือความสุดยอดนะคะของผลิตภัณฑ์และนี่แหละคือผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาทำการตลาดแล้วเราจะมาเป็น New Influencer นะคะ กด เก้าเก้าเก้า ให้กับ ผลิตภัณฑ์ Nu Skin หน่อยนะคะ และผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์ Nu Skin นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเห็นว่าเฮ้ยเราคือคนนึงที่สามารถเป็นได้และเราเองอย่างน้อยเราอยากมีสุขภาพที่ดีอยากมีผิวพรรณที่ดีอยากมีรูปร่างที่ดีนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณสามารถเป็น New Influencer กับ Nu Skin ได้ จบ ซูมวันนี้นะคะ เดี๋ยวฟังอีกสองท่านก่อนแล้วจบซูมวันนี้คุณขอลิงก์ลงทะเบียนนะคะ กับผู้แนะนำหรือคนที่ชวนคุณเข้าซูมวันนี้เลยนะคะ และสามารถเริ่มต้นเป็น New Influencer ได้เลยค่ะ ก็สำหรับหนูวันนี้แบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่น้องหนูค่ะ ยังต้องย้ำคำเดิมนะคะว่าเปิดกล้องมานี่ เอ็ม ซี ถึงกับอายเลยนะคะ กับอายุเลขห้าที่แบบว่าโหท่านนี้คือแบบหน้าเด็กนะคะแล้วก็แบบว่า energy สุขภาพดีบ้างใครนะคะ แบบอยากได้เงินด้วย อยากได้แบบนี้ด้วยสุขภาพดีหน้าสวยแบบเออดูดีในแบบของคุณนะคะ กด แปด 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 ให้กับการแบ่งปันที่สุดยอดของพี่หนูรัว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 เลย โอ้โห ดิฉันเชื่อว่าทุกคนอยากได้หมดนะ ตอนนี้เลขแปดมารัวมาก โอเคนะคะ ท่านบอกแล้วนะคะ ท่านทิ้งท้ายไว้เลย